พอพูดถึงชุมชนซีกิมหยงเนี่ยเราต้องนึกถึงคุณละไม้ไสยกุล เป็นภรรยาของท่านซีกิมหยง ท่านซีกิมหยงนี่ท่านเกิดประเทศจีนนะแล้วไปโตที่บรูไนอายุ สิบหก ปีอพยพมาที่หาดใหญ่รุ่นพวกเราเนี่ยแต่ด้วยความรักเมืองหาดใหญ่พ่อเขาทำธุรกิจเขาซื้อที่ดินไว้เยอะที่สำคัญคือเขาบริจาคที่ดินเพื่อความเจริญของเมืองเหมือนพวกเราอาสาอะไรที่ทำได้แต่เขามีทรัพย์โรงเรียนแสงทองนี่เขาบริจาคให้โรงเรียนศรีนครก็บริจาคให้มัสยิดปากีสถานนะพี่น้องมุสลิมเนี่ยคุณหญิงละไม้เอาก็บริจาคให้แล้วก็ถนนสิบสาย เพื่อให้เมืองเจริญ ตัวท่านเองมีบิดาตอนหลังทางรัฐบาลได้แต่งตั้ง เป็นขุนสุภสารรังสรรค์ เป็นชื่อบิดาของซีกิมหยงท่านอยู่ในยุคที่สร้างทางรถไฟมีเนื้อที่อยู่ไม่เยอะสิบเจ็ดหลังคาเรือนตอนนี้หาดใหญ่มี เจ็ดหมื่น หลังคาเรือนเป็นเมืองที่เจริญ